Ready set 3 2 1 go shoot. 2-0. Second battle โชเบตโชบิต Ready set 3 2 1 go shoot.
ที่สามครับโชเบนครับ ปิดครับ
3 2 1 go shoot. 1 2 3เรียบร้อยครับ 2-0 Second battle โชเบต โชบิต Ready set
โชเบโชบินครับ
3 2 1 go shoot.
Ready set 3 2 1 go shoot. ครับ
Up, ready set. Ready set.
โชบินครับ
3 2 1 go shoot. สวย
Ready set 3 2 1 go shoot.
โทษทีนะครับ
ดาวสเกตได้สปินครับ
3-0 ครับ Third battle โชเบตโชบิต
พร้อมนะครับ Ready set
Ready set
3 2 1 go
3 2 1 go shoot.
โอเคหยุดหมุนแล้วนะครับ ได้ over finish ครับผมหันหลังเรียงเบใหม่ครับ พร้อมแล้วหยิบเป็นตัวแรกครับผม ครับ ดูนะครับ โอเค
3-1
ครับ Ready set 3 2 1 go shoot เดี๋ยวผมขอดูว่าแอร์ไหมนะครับเพราะว่า
เดี๋ยว
ผม50-50แต่ว่าถ้าไม่แอร์ผลตามนี้นะครับอย่าเพิ่งยิงนะครับ
Fourth battle ชัวเบต
คู่ต่อไปครับหน้ากากแอลกับคุณอินนะครับ เล่นกันทุกวันนะครับคู่นี้
ผมขอดูก่อนนะครับถ้า ไม่แอร์ผลตามนี้นะครับ
Ready, set, 3, 2, 1, go shoot!
เห็นใช่ไหมครับผม ลงใส่หัวตอนนู้นลงใส่หัวถึงแอร์นะครับผมชุดใหม่ครับ
เรียบร้อยครับ
จำมือครับ
เซียนหลังชนะไป4-1
ใหม่ตัวเดิมครับ โชบินก่อนครับ โชบินครับ
ต่อไปคุณบอลซาลิโน่กับพ่อเอกครับ สนามหนึ่งได้เลยครับ
บอลซาริโอกับพ่อเอกครับบอลซาริโอ
3 2 1 go shoot ไปครับ
บอลซาริโอครับ
ครับ ได้สปินฟินิชครับผม
ยังยาวกระเป๋ายิง อ้าว ยิงชุบเรียบร้อยครับแพ้ชนะ เลี้ยงเบเบ้นะครับมาหลังลูกมาหลัง หันมาครับลูก First battle โชเบ โชบิด Ready, set, 3, 2, 1, go shoot! เอาเอาเอา ได้ครับเดี๋ยวดูวิดีโอให้
มันต้องได้ยินเสียงนะ ผมพยายามรีบดูนะแต่ไม่ทัน
มีชุดนะครับหนูต้องใบเหลืองนะครับหนูต้องชูดพร้อมกันนะฟังเราต้นก่อนนะโกชูดหนูก็ชูดนะครับโอเคครับเอาใหม่เอาใหม่
ตามไม่ทันเลย
Ready, set, 3, 2 1 go shoot สวย หนึ่งแต้ม Second battle โชเบตโชบิต Ready set 3 2 1 go shoot สวย โอ้จับมือครับ แต่ว่าเด็กๆ มีสองชิ้น
ต่อไปสนาม
ชนะ 4-1 ครับ
เพีย เพียขอ ต้น
ชื่อ
ต่อไปสนามหนึ่งคุณกันเนอร์กับนางฟ้า BTL
กันเนอร์กับนางฟ้า BTL
อ๋อโอเคได้ครับได้เลย
พี่กัน
เลือกฝั่งอย่างนี้นะครับโอเคนะฝั่งนี้โอเคนะคุณจากฝั่งซ้ายนะครับ โยนเหรียญก็ได้ครับ
ฝั่งด้านล่างพี่ฝั่งด้านล่าง
หัวหรือก้อยครับ เอาก้อยนะพี่หัวนะครับ
ไปนี่ก็เสีย
ก้อยเลือกฝั่งครับ
หันมาครับ First battle โชเบต
เดี๋ยวไม่เห็นหน้ากล้องเลยไม่รอ
จะเลือกไม่
โชบิต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออนุญาต
เรียงมาแล้วนะครับ
Ready set 3 2 1 go shoot
โชบิตครับโชบิตครับ
เรียบร้อยครับ2แต้มน้องนางฟ้าได้ไป เอาไปกัน
พร้อมนะครับ
น้องนางฟ้าได้
Ready set 3 2 1
Second battle
โอเค ทีมครับ
ต่อไปสนาม2พิงสแลชเชอร์กับน้องวาเลน
3 2
โชบิตครับโชบิตครับ
3 2 1 go shoot
ได้นะครับผมพร้อมนะครับ Ready set 3
เรียบร้อยครับ
อันนี้กรรมการไม่ได้
ชนะ 4-0 ครับ นางฟ้าชนะ 4-0 ครับพี่กันไปเลย
อย่าเพิ่งนะครับ กรรมการอันนี้เมื่อกี้ผมไม่ออกทีกรรมการจะเล่นก่อนครับ
ชนะ 4-0 ต้น ชนะนางฟ้าชนะ 4-0
อย่าเฉียดนิ้วนะ
ต่อไปจะเป็นรอบ2ของสาย A นะครับ น้องคุณบอสกับน้ำชา บอสกับน้ำชา
น้องบอสครับน้องบอสเจอน้ำชาครับ น้องบอส
ลงครับ ลงอ่อนแล้วมาชนกัน โอเค
บอส
3 เท่าครับ
ทีมาหรือยังครับที น้องทีมาหรือยังครับ น้องทีครับน้องทีมาหรือยัง
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
น้องทีนับหนึ่ง น้องทีนับสอง
พร้อมนะครับ Ready set
น้องทีนับสาม น้องทีนับสี่ และน้องทีนับห้าเรียบร้อยครับ
เฮ้ยผมทำตังหล่นบัง
5 บาท 5 บาท
นะครับสนามที่สองครับ คุณต้น XDD กับพ่อเอกนะครับคุณต้น XDD กับพ่อเอกนะครับ
เจอพ่อลูกเลย โชบิด Ready set 3 2
พ่อเอกครับสนามสองนะครับพ่อเอก
พ่อเอกเขาจะล้างแค้นให้ลูกเขาได้หรือไม่ หนึ่งเท่า ยังไม่ยอมนะครับต่างคนต่างเหลือหนึ่ง โชบิดโชบิด Ready set 3 2 1 shoot.
อยู่ๆก็ระเบิดนะครับ
3-1เรียนไปเป็นใหม่ครับ Ready set 3 2 1 go shoot. 3-2 มาครับฟิตเปเตอร์ โชบิดโชบิด Ready set 3 2 1 go shoot.
พี่ชุดครับ
Ready set 3 2 1 go shoot. เรียบร้อยครับชนะไป4-2จับมือครับ
ถูกแล้วนั่นเลยลูก
รถ battle
ขอบคุณมาก
ครับ
ลงไปเลย
ได้เลยใช่ไหมครับโอเค
แม่หมู
ได้ถูกตัวหรือเปล่า
ฉีกนะ
ยัดตึงๆเลยนะ
โชเบครับ
ให้กรรมการหยิบประกาศผลก่อนนะครับผมอย่าหยิบเอง
Ready set 3 2 1 go shoot.
ครับผม
เรียนสู้สู้เรียนสู้สู้เรียนสู้ตามวันเลยเรียนใจอะไรเลยสู้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเรียน
กดเบโชเบครับ
ยิ้มก่อนเรียนยิ้มก่อนเรียน
สามแต้มสามแต้ม
ครับ Ready set 3 2 1 go shoot นี่ครับโอ้
นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot.
ตัวที่3ครับโชเบครับโชเบครับพร้อมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot
2-1เรียงไปเป็นใหม่ครับ
นะครับเป็นเอนะครับได้ over finish ครับผม หันหลังเลี้ยงเบใหม่ครับ
ครับน้องคิง
3-3 match point นะครับผมเลือกตัวดี
นะครับ first battle เพื่อสบายใจหน่อย Ready set
โอเค match point นะครับ
3 2 1 go shoot. เรียบร้อยครับบุกลินผ่านเข้ารอบ5-1จับมือครับจับมือเพื่อนก่อนลูก
ดีครับ
ต่อไปครับสนามหนึ่งคุณยมบาล BTL กับคุณป๊อปครับ ยมบาล BTL กับคุณป๊อปสนามหนึ่งครับ
ยมบาล BTL คุณป๊อปครับ
ไม่อาจจะเล่นจนชินไงพอเล่นจนชินแล้วมันก็ไม่แพ้ไง ก็เปลี่ยนแล้วที่ไม่ถนัดแล้ว
นะครับเว้นทางเข้าหน่อยนะครับน้องๆครับ Ready set 3 2 1 go shoot 3 แต้ม ยิงบินขึ้นนำ3-0ด้วยพลังลูกประคำของเขา Second battle Ready set 3 2 1 go shoot
คุณโมนิ
เดี๋ยวกระจายทั้งห้องไม่ได้ บิดลุดบิดลุดเรียบร้อยครับจับมือครับ4-0เอาไป คิงบินครับ
คุณนัทวัยเนียมรัตน์กับเดอะคิงบินนะครับ
คิงบินครับคิงบิน
คิงบิน
เขามาในคอสเพลย์เป็นหมอผีนะครับวันนี้
เขาเล่นของเต็มที่นะครับสนามหนึ่ง
เรียบร้อย
โอ้ย
โหดเกินโหดเกิน
ครับ
คนนี้เก่งด้วย เสื้อน้ำเงินเก่งด้วย
Ready set 3 2 1 go shoot
สนามที่สองนะครับคู่ต่อไป
ครับ มาแล้ว คุณสั่งเอาคอนเทนต์หรือเปล่าวันนี้ พี่สั่งกี่ชื่อพี่
สนามที่สองครับคุณตาโน่ โจนาส TTL ครับ ตาโน่กับโจนาส TTL สนามสองนะครับเข้าเลยเข้าเลยถ้าเป็นชื่อตัวเองเข้ามาได้เลย
1 2 3หันมาครับ First battle โชเบ โชบิลักเอลทั้งคู่นะครับ Ready, set. 3, 2, 1, go. Wow, free shoot. Ready, set.
โอ้โหขึ้นมาแล้ว
3, 2, 1, go. แต้มแรกเป็นของ นะครับ พี่สาวนะหนึ่งแต้ม โชเบ Ready, set, 3, 2, 1, go. Shoot.
สนามที่3นะครับมาเฟียกับยูฟ่านะครับน้องมาเฟียกับน้องยูฟ่านะครับสนามที่3นะครับ
2-0 แล้วเป็นเรื่องโชเบ โชเบ เจอพี่สาวก่อน Ready, set. 3, 2, 1, go. Shoot. เรียบร้อยครับพี่ศักดิ์เข้ารอบ